โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม ARK Survival Evolved อีกแล้วนะ เจอกันทุกวันอาทิตย์แล้วกันนะนะ หรือเปล่าวะ อาจจะมีกระโดดบ้างนะ ก็ขออภัยด้วย <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะ เราจะไม่ได้มาลงถ้ำเราจะไม่ได้มาจับสัตว์ แต่วันนี้เราจะมาทำเอ่อ challenge กันดีกว่านะ เป็น challenge การเอาชีวิตรอดนะนะ เอ่อเอาล่ะเราจะมาทำการผจญภัยกันอ่ะดูจาก map ก่อนเลยนะ เอาล่ะเป้าหมายของเราคือการขึ้นไปบนยอดภูเขาไฟอะนะ จากจุดจุดนี้ไป และแน่นอนถ้ามันไม่ท้าทายก็ไม่ใช่เราสิ เราจะมีชีวิตเพียงแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้นหากเราตายนั้น เกมนี้ก็จะ over ถือว่าจบเกม โอเคก่อนอื่นเลยมี Explorer Notes ตรงนี้นะขออนุญาตเปิดก่อนเลย เออเป็น
The fact that this creature exists is enough to give me nightmares.
เป็น เอ่อ เดี๋ยวนี้มันมีเสียง
Like the island's other arthropods,
บอกงี้ด้วยเหรอโอ้ยเท่ ดีนะไม่รอแม่งพูดจบแหละ
Arthropleura first
แม่งพูดยาวเกิน เออเอาละ
Arthropleura also keeps a small reservoir of blood ready to spit on its prey.
เอาละสำหรับตัวนี้ก็เป็นเจ้าตะขาบอะไรที่เราเออไปลงถ้ำมา แล้วเจอมันแบบว่า
Like most of the arthropods on the island,
เราก็กรีดแบบว่าเออ
Arthropleura is simple-minded
กรีดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เอ
and relatively easy to tame.
อไอตัวนี้มันสามารถทำลาย ชุดเกราะได้แล้วก็มีพิษนะ
It is an almost entirely military
และสามารถจับ ได้ด้วยนะ
useful mostly for attacking at a distance.
เราควรจับมันไหมอะแต่ขี่ได้หรือเปล่าไม่รู้อะแต่มัน
Thanks to its unique defenses,
สามารถพ่น พิษได้ด้วยให้ตายเถอะแล้ว
whether hunting or warring,
สามารถ ทำลายชุดเกราะได้เป็น
Arthropleura is generally safe from all but the largest of creatures.
ตัวที่ดีเลย ชื่อ อ่าอะไรก็ไม่รู้จริงๆอ่านไม่ออกบอกไม่ถูก โอเคมาเริ่มทำ challenge ของเรากันเลยดีกว่านะ เอาล่ะสำหรับตอนนี้นะ เราก็ดู inventory ของเรา ไม่มีของอะไรสักอย่างนอกจาก skin โง่ๆนะ ทิ้งไป เราจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย เอาแหละ ตาม concept ARK เลย ตื่นมาจากห้องนอนก็ต้อง เอ้ยตื่นมาจากการหลับไหลก็ต้องต่อยไม้อะนะอ่า craft pickaxe ก่อนเลย โอเค ขาดหินนะนะ เดี๋ยว หาหินแป๊บ ตรงนี้หินนี้น่าจะเก็บได้ โอเค ได้ละ เอาละเบื้องต้นเลยครับมาก่อน เอาละเรามีขวาน เอ่อเบือกเบือกและอันหนึ่ง เอาละก่อนเราจะไปนั่นเราต้องเตรียมของให้พร้อมก่อนนะ ต้องเตรียมอาหาร อะไรต่างๆนานานะ อุปกรณ์ชุด เราน่าจะทำได้สูงสุดคือชุดหนังนะ เอาแหละครับชุดมาก่อนเลย แล้วก็อันนี้ เอาขาไปได้ด้วย โอ้ยเราจะคราฟขวานมาทำอะไรเยอะแยะ เอาละไปมาเยอะๆไปไปอะไรล่ะ spear เออ อ๋อเดี๋ยวเรามีธนูไว้ด้วยก็ดีนะผมว่า โอเคไว้ทำการล่านะ เอาละใส่เข้าไปเอาละก่อนอื่นเลยเราต้องหาเนื้อ การที่เราจะเดินทางไปแบบโล่งๆโจ้งๆแบบไม่มีอะไรรองท้องนั้น ไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะ เอาละเอาละ มีตัวเล็กๆที่แบบผมจะพอกินได้ไหมโอ้ตรงนั้นมีหนองน้ำอยู่ด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะแวะไปกินน้ำนิดนึงตรงนั้นมีดีโลน่ะ เดี๋ยวเจอกับธนู พิฆาตของเราหน่อย เอาล่ะเตรียมมาให้พร้อม ฮัลโหลเจ้าดีโล เอานี่ไปกิน เข้าไปที่ดอกละแปดสิบ จึ๊กเข้าไปสองร้อย จึ๊กเข้าไป วันนี้เรากินเนื้อดีโลเนี่ยแหละโอเค ก่อนอื่นเลยแทะเนื้อมันมา โอเคได้มาร้อยกว่าๆเดี๋ยว เราจะแคมป์กันตรงนี้ชายน้ำนี้สักครู่แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน อะไรไหนไม่ช้า มาตรงนี้เลย position ที่ดีมากเลย วางเข้าไป เผาเข้าไป เผาให้หมด เผาอย่าให้เหลือ โอ้ my gosh เอ่อ เอ่อ ย้ายที่เถอะ อ่ะเก็บมาก่อน <laughs> เอาล่ะผมขออาศัยบ้านของคุณสักครู่แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เอาล่ะตรงนี้น่าจะได้แล้ว ตรงนั้นมันมีเจ้าถิ่นอยู่น่ะ พับไปก่อนแล้วกัน เอาล่ะเผาเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราตัดมาตอนอาหารอะไรเราพร้อมกันหมดก่อนเลยแล้วกันนะเอาล่ะหลังจากที่เรารอเอ่อเนื้อมัน เผาจนเสร็จแล้วนะเราเอ่อหลังจากที่เราไปฆ่าตัวต่างๆนะเราได้ชุดหนังมาแล้วนะแล้วได้เนื้อมาอยู่ที่สิบสี่อัน แล้วตอนนี้ร้อนวิชามากก็เลยแบบว่า เดี๋ยวหมดตรงไหนเดี๋ยวเราค่อยไปแคมป์ตรงนั้นแล้วกัน <laughs> โอเคว่าเราเดินทางกันเลยดีกว่านะ โอเคการตัดตรงนี้นั่นจะเร็วมากเลยอ่ะเราไปทางที่เร็วที่สุดนะนะ เอาละ ให้ตายสิดูป่านี้สิเจ้าอีกัวโนดอน เราเป็นมิตรใช่ไหมไข่อะไรอ่ะ คาโบได้แล้วโกยเลยอันนี้จะเป็นอาหารมื้อ มื้อใหญ่ของเรา เฮ้ย เอ้า มันเข้าติดเลยอ่ะ ความแรกคุณว่ากูจะตายแล้วเนี่ย เออเรายังไม่ตายวะเรายังคงหายใจวะ เดี๋ยวเปิดแมปดูก่อนผมค่อนข้างที่จะ มีปัญหากับเรื่องเส้นทางซะด้วย โอ้โห ตรงนี้มีประตูใหญ่อยู่นะสิ เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้โดนปิดผนึกสนิทมากเลยอ่ะ มาถึงก็เจอทางตันเลยเนี่ยฮัลโหล เอาล่ะ ตรงนี้จะไปไม่ได้วะมันจะเป็นบ้านคนนะนะ เดี๋ยวขอเปิดแมปเลย ต้องหาทางขึ้นไปข้างบนนั้นแหละกลับที่เดิมน่ะ โอ้ให้ตายสิกลับมาที่เดิมจริงๆอ่ะ <laughs> โอเค ตัวนี้น่าจะขึ้นได้เราต้องอ้อมหน่อยอ่ะตรงนั้นเหมือนจะมีเอ่อเจ้าของบ้าน อยู่อยู่แล้วอ่ะ เอาแหละเอาใหม่เริ่มใหม่มาแหละไปกับชนภัยกันดีกว่าโอ้ยเจ้าหนีตัวอะไรมาอ๋อดิโลอย่างนั้นเหรอ โอเคไปไปกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็มีประตูบ้านอีกแล้วเหรอ ประตูใหญ่ชะมัด โอ้ยแล้วตอนนี้เราหิวน้ำแล้วด้วยอ่ะ ไม่มีวี่แววว่าจะเจอน้ำเลยก่อนไหมเนี่ย โอเคลง เฮ้ยแต่ตอนนี้เราไปเอาน้ำน่าจะยังทันนะ มีน้ำอยู่ที่ชายตรงนี้อ่ะ เมื่อกี้ผมคราฟไอ้นี่น้ำมาด้วยเออที่เก็บน้ำอ่ะ โอเค เราจะได้เตือนต่อกันยาวๆนั่นแหละเราอ้อมไปทางนี้เลยตรงไปเลย ในป่าค่อนข้างที่จะมอโดเดเมโทดอนอ่ะตรงนั้นอ่ะ โอ้ดิโพโดคาสให้ตายเถอะจะมาอยู่ในป่าทึบขนาดนี้เลยนะ เอาละเดินไปต่อ เราจะพยายามสนอม stamina เอาไว้อะนะ เพื่อที่เราจะได้วิ่งหนีแบบ แบบ ไม่ขัดข้องนะ ตรงนี้มีคอมปี้มาด้วยอ่ะโอเคเราเหมือนจะผ่านไอ้ตรงหลุมตรงนั้นได้แล้วโอ้สเตโกให้ตายเถอะสีของเจ้านั้นมันสดงดงามซะเหลือเกินอ่ะ เลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยอ่ะ โอเคแต่ว่าอันนี้เราจะไม่ได้มาจับเจ้าหรอกนะ เอาล่ะเราต้องพุ่งขึ้นตรงไปตรงนี้เลยอ่ะเราจะเจอกับภูเขาลูกแรกอะนะมืดชะมัดเลย โอเคถ้าเราตรงไปเราจะเจอเลยขอ standing torch ก่อน เอ้ยขอ torch อย่างเดียวมันไม่ใช่ standing torch ไม่ใช่ torch อย่างเดียว ตัวแรกอ๋อพาราเซอร์ไอ้พาราซอ ปึ๊บอ่ะ โอ้ตรงนี้เป็นหน้าผาน่ะสิให้ตายเถอะ อ่าเราต้องลงทางที่ปลอดภัยอะนะ โอเคเหมือนเราต้องอ้อมไปทางนั้นรับทราบ เอาละขึ้นไปเลย ว้าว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  โอเคมาทางนี้ได้อยู่ โอเคขึ้นได้อยู่ เรียบไปเรื่อยๆเรียบชายอ่าผาไป ให้ตายเถอะทางลงโอ้ยเกือบหล่นเลยให้ตายเถอะ ปึ๊บป่ะ เอ๋กระโดดมาตรงนี้ ลงได้เลยไหมเนี่ยไม่เอาไม่ไม่ไม่ปลอดภัย โอเคมานี่ ปึ๊บป่ะ เลาะมาเรื่อยๆเลาะไปโอเคตรงนั้นเหมือนจะมีทางขึ้นนะ โอเคเราเจอละ ทางที่จะข้ามไปได้ด้วยเร็วว้ายไอ้แมลงมด ไอ้แมลงมดเอ้ย เออลงลงลงทางลงอยู่ไหนก่อน เฮ้ยตรงนี้น่าจะลงได้มึงก่อน โอเคทางนี้ลงได้อยู่ เราก็ไปขึ้นทางทางไหนวะ อันนี้ปะเนี่ย ปะ โอเคทางนี้ขึ้นได้ไปก่อน เออ เออ ขออนุญาตลัดเลยแล้วกัน ให้ตายเถอะการเดินทางตอนมืดนั้น ไม่น่าจะใช่อะไรที่ปลอดภัยสักเท่าไหร่วะ เราต้องหาที่แคมป์แล้วไหมเนี่ย เอออย่านะอย่าอย่ามาเซอร์ไพรส์นะ ตรงนั้นน่ะอาเจนวะ อาเจนอาเจนแป๊บแป๊บ โอเคไปเลยเจอกัน เอาล่ะขออนุญาตขึ้นเขาตรงนี้เลย โอ้โหค่าน้ำค่าอาหารของเรา ค่อนข้างที่จะวิกฤตแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา แวะเติมพลังหน่อยแล้วกัน โอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัย หรือเปล่าวะ ขออนุญาตกินก่อนเลยแล้วกันเอาล่ะบริหารให้ดีอะนะอาหารน้ำ เราอาจจะไม่ต้อง หยุดฟาร์มไอ้หยุดหยุดพักแล้วนะถ้าเราอาหารพอนะ เอาล่ะเป้าหมายแรกของเราถึงมันที่เรียบร้อย อาเจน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  โอเคน่าจะ มองไม่เห็นเราอะนะ ให้ตายสิเดี๋ยวมันนี้เรามันก็สุดยอดเหมือนกันเลยเนี่ย เดินมาโดยแบบไม่เจออันตรายอะไรสักอย่างเลย มันจะ easy เลยหรือเปล่าอันเนี้ยเอาแต่ภูเขาลูกนี้นะมันเต็มไปด้วยเสือ ฮาจีน่า แมงปล่อง เราควรจะไปทางเอาเอาวับวับ เราควรจะไปทางไหนดี อ้อมไปหน้าเขาหรือหลังเขา อ๋อผมว่าเราน่าควรจะไปหลังนะฝั่งเนี้ย เออน่าสนใจ เอาละไปกันเถอะเฮ้ยมันจะเงียบเหงาเกินไปไหม โอ้โหเงียบเหงาปุ๊บหมาหอนเลยนะไปล้างไปเนี่ย หรือเปล่า ให้ตายเถอะอันนั้นมันคือไดโนเสาร์ตัวใหม่น่ะ โซ ควรไปทางไหนดีอะ ตาแดงแล้ว ตามันแดงด้วยคิดถูกไหมเนี่ย มาฝั่งเนี้ยฮะ เราพยายามอ่า ไต่เขาไปแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยหล่นหล่นหล่น ขึ้นไป ขึ้นได้ไหม เฮ้ย โอเคขึ้นเอ้ยขึ้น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 โอเค ฮึบ เฮ้ยมันไม่ยอมกระโดดน่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องขึ้นได้ดิวะเอ้าขึ้นทางนี้ได้โอเค โว้วโว้วดูดิมันกำลังตกมันเลยนะ โอ้ตามันแดงจริงๆแล้วนะ ให้ตายเถอะไม่มี spy card มาส่องมันด้วย ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บอ่ะมันเป็นตัวที่จับไม่ยากนะเดี๋ยวไว้ผมจะมาจับมัน แน่นอน เอาละเอาละ ขออนุญาตขึ้นมาบนเขานี่เลยแล้วกัน ถ้าเดินผ่านไอ้เจ้าตัวนั้นไม่น่าจะรอด แต่มันก็มีตัวเดียวเลยนะน่าจะปลอดภัย โอเคโอเค โว้โว้โว้ T-Rex T-Rex แอบพรางตัว หายตัว ฮ่าฮ่าฮ่า หายตัวมันมาแล้ว ตามไม่ทันหรอก ใช่ไหม เออมันตามเราไม่ทันว่ะ <coughs> ชิวเลยสิวเลย ข้างหน้าอะไรกันวะน่ะ ข้างหน้าก็ T-Rex อีกแล้วอ่ะ ใครจะไปล่ะไปก็โง่ดิอ้อมดิจะรออะไรอ่ะ อย่านะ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  ลงเลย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 ลง เฮ้ย ชีวิตมีครั้งเดียว โอเค โอ้ โอ้ โอ้ปะ โดดขึ้นมา โอเค เอาแหละเราถึงที่โล่งโจ้งแล้วอ่ะตรงนี้เป็น ที่ที่แบบ ปลอดภัยเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เออเออเออ เอาแหละเราต้องน่าจะพักรีเลือดตรงนี้ก่อนก็ดีนะ เอาแหละกินกินกินอาหารเบอร์รี่ต่างๆนานา เฮ้ยผมว่าเราน่าจะไปถึงยอดได้เลยนะน่ะ โดยที่แบบมีของมีอาหารแค่เนี้ยน่าจะเหลือเฟือ เฮ้ดีไปเลย เฮ้ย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  คาโนทอรัส มาแล้วเจอกัน โกยแล้วกันตรงเนี้ย โอเคน่าจะ ไม่มีตัวอะไรตามมา ขี้ตัวเองตกใจเลย มาเดี๋ยวดูดูแมปนิดนึงอ๋ออ๋อภูเขามันอยู่ฝั่งนี้ โอเค รับทราบ เอาละเห็นนั่นแล้ว เป้าหมายของเราคือบนยอดนั้นน่ะ เอาแหละอุ้ยอุ้ยอย่าไปทิ้งมันดิมันคือแสงไฟนำทางให้เราเออ ตรงนี้คือคุณคุณนะอ๋อไอ้ตรงนี้คือถ้ำที่เรามาลงไง เออ เฮ้ยเราผ่านมาได้แบบ ชิวๆสิวๆเลย เอาแหละเป็นการเดินทางที่เออ ไม่ทะไม่ยาวนะแล้วก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะ ถามว่าปลอดภัยไหม มีอันตรายแหละแต่ด้วยประสบการณ์ของเรานั้นนะ มันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลยนะ เอาละขออนุญาตปีนเขาเลยแล้วกันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยก่อน มันมีทางขึ้นไหม สำหรับการเดินเท้าอันนี้ผมก็ไม่เคยเหมือนกันว่ะ เคยแต่ขับนกบินขึ้นไปเลยจบๆไปเลย เสียงตัวอะไรอ่ะอ๋อนู่นไงนู่นไง เคนโทอ่ะ อะไรมันรุมเคนโทอยู่ไม่รู้อ่ะ มันมืดมากโอ้ดาเสือโอเคอย่าไปยุ่งกับมัน เลยไต่ขึ้นมาเลย เฮ้ยขึ้นมาง่ายไปไหมเนี่ย แล้วก็ขึ้นได้นี่หว่ามันก็ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้นะนะ แต่ว่าต้องเออเออ ต้องต้องใช้เทคนิคนิดนึง ซอกกระแซกซอกกระแซกเข้าไป ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้มันชันเกินไปไหมเนี่ย โอ้ยตรงนี้มี แล้วตรงนี้มีทางเดินขึ้นไปหรอมันคือทางเดินขึ้นปะ เออดูดูดูแลดูเป็นทางนะ เอองั้นตามทางไปเลยแล้วกันไปออกหัวตรงไหนก็ไม่รู้อะ เดี๋ยว เอาตัวนี้น่าจะเป็นผาปะ ขอลองส่องดูนิดนึง กระโดดขึ้นมา นั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วไม่ได้ โอเคน่าจะต้องไปฝั่งนี้ โอ้มันมีแร่อ่าต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะ เฮ้ยถึงแล้วปะเนี่ยเฮ้ย ง่ายเกินปุยมุ้ยอ่ะ ถึงแล้วอ่ะให้ตายเถอะอุ้ย เอาล่ะตรงนั้นมันมีอะไร สักอย่างก็ไม่รู้อ่ะนะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจกันดูดีกว่าเคยไปดูหรือยังวะ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ดูกันว่าเราจะไปถึงมันหรือว่าจะโดนไฟลวกตายก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้ตายเถอะลาวามันเดือดผุดๆมากอ่ะ เออเราเดินไปได้ไหมเนี่ย แข็งตัวแล้วปะก่อนเนี่ย ฮะ ไปทางไหนได้วะก่อนเนี่ย เฮ้ย ขอลองเดินสิ โอ้โอเคดำๆนี่เดินได้อยู่ ปึ๊บ อ๋อมันเดินได้ ชีวิตมีแค่ครั้งเดียวท่องไว้ชีวิตมีแค่ครั้งเดียว เฮ้ยว่ะ ว้าวเราก็มาถึงหน้าแท่นนี้แล้วอ่ะเอ้ย ให้ตายเถอะดูจะเป็น challenge ที่ยากอะนะ ขนาดมีชีวิตแค่ชีวิตเดียวอะนะก็มาถึงได้โดยง่ายอะนะกับอาหารเพียงหยิบมือ อ๋อตัวนี้เหมือนจะเป็นแท่นลงบอสนะนะ มีหลายระดับเลยอ่ะ Access Tech Cow คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มันต้องการหัว ของบอสต่างๆเราต้องลงบอสก่อนอะถึงจะมาลงอันนี้ได้อะ ไปล่าหัวบอสให้ครบทุกตัว โอเครับทราบ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราน่าจะได้มาลง แต่ airdrop ตรงนั้นมันน่าสนใจมากเลยนะขึ้นทางไหนอะ ฮะ เอาแหละก่อนจะปิดคลิปเราพยายามหา วิธีทางขึ้นไปตรงนั้นเดี๋ยวตรงนั้นมันมีเหมือนแท่นให้ขึ้นไปนะผมว่าน่าจะขึ้นได้ โอ้โห จะเดือดเกินไปไหมเนี่ย หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ว่า airdrop หายก่อน หรือเปล่า อึ๊บปะ โอเค ไต่ขึ้นเลย เราเป็นลิงอยู่แล้วอ่ะ เออ ขึ้นไป ขึ้นไป easy ว่ะ อึ๊บปะ กระโดดมานี้ ไม่ยืน ไม่ขึ้น ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไหวไหมเนี่ย โอเค อันนี้ขึ้นไหวอยู่ โอเค นั่น drop หายไปแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะ โอ้ย หิวน้ำ หิวน้ำ เดี๋ยวกินน้ำก่อน โอเค นี่เป็นมื้อสุดท้ายของน้ำเรา น่าจะหมดแล้ว แล้วขึ้นทางไหนต่อก่อนเนี่ย หืม ไม่ได้อะเราต้องไปฝั่งนี้เหรอ อ๋อ ต้องมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ไอเฮ็ดทุกวิถีทางแล้วเนี่ย bro โอเค ได้อยู่ ให้ตายเถอะ เอาขึ้นได้จริงๆนะเนี่ย เอาแหละ ภารกิจสุดท้ายคือการพิชิตยอดอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปบนยอดนี้กันแล้วกันนะนะ ก่อนอื่นเลย ขึ้นทางไหนอีกต่อเนี่ย ฮะ หรือปะ ไม่ได้วะ อย่าบอกนะ เฮ้ย ได้อยู่ ฝั่งนี้ได้อยู่ หรือปะ เอ้า What the fuck เออเออทางนี้ได้ ทางนี้ได้ โอเค โอเค เฮ้ย เราก็เซียนเหมือนกันนะเนี่ย มันจะให้ขึ้นทางนั้นนะ มันไม่ได้ไหมก่อนนะ มันสูงเกินปุย มันขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ มันสร้างมาให้คนขึ้นหรือเปล่า โอเค น่าจะไม่ได้แล้วแหละ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะกับภารกิจ Survival ให้ตายเถอะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะกับเกม ARK Survival นะ ก่อนไปก็ขอแหละคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับคนที่อยากให้ผมทำอะไรอีกนะ ขอแบบท้าทายหน่อยได้ปะเออ ลองคิดมา เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าทำได้อะนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนก็ไปเท่านี้แหละ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอีกหนึ่งครั้งด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้แหละ ไปละ see you again เจอกันใหม่ part หน้า ไปละ เจอกัน